สวัสดีครับอยู่กับช่องพิสการสเกล
ครับ
ชาแนลครับ
สเกลสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่สกายมาพาทุกคนมาดูมาที่ไหนครับ
มาที่พระจมน้ำแต่ไม่จม
แต่ไม่จมอะครับ
แต่มันจมไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะที่ฝนตก
เหรอ เหรอครับ
ใช่มันก็เลยจมไปครึ่งหนึ่ง
สวยไหมวันนี้มาตอนกี่โมงละ
ไม่ต้อง
เย็นละ5:30ละ
ตอนพระอาทิตย์ตกอะมันสวย
อ๋อตอนนี้ยังไม่ตกดีเนาะ
ใช่
แต่เราจะกลับกันละ อ่ะ เดี๋ยวเราทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะโอเคไหม
บ๊ายบาย
ไปดูกันเลย
ขึ้นไปดูกันเลย
สเกลอะคะพาสเกลพาทุกคนไปดูอะไรคะ ไปดูทูจ้าใช่ไหมลูกทูจ้า ทูจ้าไหม
ถ้าทุกคนอยากดู
<laughs>
ไปดูได้ที่ช่องสกายสเกล ชาแนลนะครับ
โอเคครับ
ก็เลยจบ
เกลทูจ้าเร็วเกล ทูจ้าทูจ้าเร็ว
ซูต้าซูต้าดู
<laughs>
เองอ่ะ
เหรอ
ใช่อ่ะมันจมแค่ แม่มันน่าจะโดนน้ำท่วมไปนะ
เราอยู่ที่ไหนกัน
แม่ครับมันน่าจะไปเพราะฝนตกอ่ะ
เหรอ
แล้วก็ โอ้พระเจ้า
แล้วเด็กๆขึ้นรถกลับบ้านครับ ทูจ้าทูจ้าก่อน